สวัสดีครับ ผมในนามของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ บริษัทเรานะครับก็จำหน่ายเครื่องพ่นทุกชนิดนะครับ ตั้งแต่สติลซิฟรีโซโล่ มากิต้าไพโอเนีย ฮัตสันเวอร์ซ่าฟอกเกอร์ ฟอนเทน ทวิส โซโล่ ไพโอเนียลองเล แล้วก็แบรนด์ดังต่างๆมากมายนะครับ เราก็จัดจำหน่ายทุกแบรนด์เลยครับ ลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามกับเราได้ครับ เราก็เป็นผู้นำเข้าเครื่องพ่น Super Fog Speed Fog Aero Fog ก็เครื่องพ่นชั้นนำต่างๆครับ ส่วนใหญ่ก็เราก็เป็นผู้นำเข้ามานะครับ รวมถึงเคมีกำจัดแมลงเราก็เป็นผู้จำหน่ายครับเดลต้าเมทินไซเปอร์เมทินไบเฟนทินเรามีทุกอย่างเลยครับ ก็ฝากด้วยนะครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าเครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ถือว่าเป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ